ดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า วันนี้นะคะกลุ่มพี่น้องผองเพื่อนค่ะ นัดกันมาแคมปิ้งกันที่ภูหินอินหมอกค่ะเพื่อนๆภูหินอินหมอกนี่ก็เป็นรีสอร์ทเล็กๆแต่เป็นกันเองนะคะเพื่อนๆทั้งรีสอร์ทเนี่ยก็จะมีที่พักอยู่สามหลังค่ะแล้วก็มีห้องครัวนะคะให้เราได้ประกอบอาหารวันนี้นะคะกลุ่มแคมปิ้งของพวกเราเนี่ยก็นัดกันมาที่นี่เอ่อเราเหมารีสอร์ทปิดรีสอร์ทกันเลยนะคะมาแคมปิ้งแต่ว่าขนอาหารขน อุปกรณ์วัตถุดิบในการประกอบอาหารทุกอย่างเนี่ยมาเองเลยนะคะที่พักที่นี่ก็ราคาราคาแบบจับจับต้องได้เลยค่ะไม่ได้สูงอย่างที่คิดนะคะเราเหมาทั้งรีสอร์ทเนี่ยราคาไม่ไม่ ไม่เกิน ห้าพัน ค่ะเพื่อนๆใครที่สนใจอยากจะมาเป็นหมู่คณะนะคะกุ้งแนะนำเลยว่าลองมาใช้บริการที่ภูหินอินหมอกค่ะที่นี่เขายกรีสอร์ทให้พวกเราเลยนะคะพวกเราชอบทำอาหารรับประทานเองใครเก่ง อะไรก็ก็ยกมาทำค่ะอย่างน้องบ๊อบบี้น้องโอเนี่ยก็เตรียมอุปกรณ์มาทำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะมาให้พวกเราทานแล้วก็มีเมนูส้มตำค่ะมีคอหมูย่างคือเมนูนี้แบบว่ากินกันได้ทั้งคืนเลยค่ะพวกเครื่องดื่มอาหารต่างๆพวกเราก็ยกมาเองนะคะสำหรับหมู่คณะที่ต้องการความเป็นกันเองเป็นส่วนตัวแล้วก็กลางคืนเนี่ยเราก็ร้องคาราโอเกะมีกิจกรรมภายในกลุ่มของเราเองนะคะ แต่ก็ร้องคาราโอเกะได้ได้ได้ไม่เกินสี่ทุ่มค่ะเพราะว่าต้องเอ่องดใช้เสียงเพื่อเกรงใจ รีสอร์ทข้างเคียงนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ตามมาดูบรรยากาศของพี่น้องผองเพื่อนว่า บรรยากาศในการแคมปิ้งวันนี้เนี่ยเรามีเมนูอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่นะคะตรงนี้จะเป็น บริเวณลานแคมปิ้งนะคะเราจะมีกิจกรรมกันตอนกลางคืนค่ะจะมีการจับฉลากนะคะแล้วก็ จับฉลากปีใหม่นี่แหละค่ะแล้วก็มีการแสดงค่ะมีการแสดงเพราะเราแบ่งแบ่งกลุ่มกัน ให้มีการแสดงนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นก็มีการร้องคาราโอเกะด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นมุมเครื่องดื่มนะคะใครที่เป็นฝ่ายจัดสถานที่ก็สตาร์ทก่อนนี่ก็เริ่มแล้วค่ะ อ่าอันนี้น้องเชษน้องเชษกับน้องหนุ่ยนี้เป็นคนดังนะคะภาษาอีสานเรียกว่าคนดังก็คือเป็นคนก่อไฟนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเตรียมที่เป็นที่ย่างคอหมูย่างค่ะแล้วบรรยากาศดีสบายๆนะคะตอนนี้ก็ไม่อากาศไม่ได้ไม่ได้หนาวมากนะคะ นี่อันนี้กลุ่มอีกฟากหนึ่งก็เป็นกลุ่มเตรียมอาหารค่ะแม่ครัวค่ะอันนี้น้องโอตำส้มตำนะคะแล้วก็พี่หนุ่ยค่ะมือวางอันดับหนึ่งในการตำส้มตำเลยค่ะเรากินกันแบบโอ้โห คุ้มค่ามาก เอ่ออันนี้ส้มตำนี่ก็เจ้าของรีสอร์ทใจดีนะคะให้เราเด็ดจากต้นได้เลยแกมะละกอนี่กำลังเหิมๆเลยค่ะพอตำออกมาแล้วอร่อยมากเลยค่ะ มีที่นี่มีมะละกอมีพริกนะคะก็คือขึ้นเองตามธรรมชาติเจ้าของรีสอร์ทก็ใจดีมากๆค่ะให้เราแบบว่าเด็ดเด็ดมาประกอบอาหารได้เลยไม่ไม่ห่วงเลยนะคะนี่ตอนนี้ก็กำลังช่วยกันกางเต็นท์ค่ะกางเต็นท์บางส่วนเนี่ยก็นอนบนรีสอร์ทนะคะรีสอร์ทจองไว้สามห้องก็คือเหมาเหมาทั้งรีสอร์ทแล้วค่ะแล้วก็บางส่วนเนี่ยที่ชอบ บรรยากาศแบบแคมปิ้งก็กางเต็นท์นอนนอนแคมปิ้งอยู่ตรงลานสนามหญ้าหน้ารีสอร์ทนะคะตอนนี้ก็กำลังช่วยกันช่วยกันกางเต็นท์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมตอนกลางคืนด้วยค่ะด้วยนะคะแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปการ ให้เห็นบรรยากาศการการเตรียมสถานที่การ เตรียมอาหารนะคะให้เห็นบรรยากาศของ ภูหินอินหมอกนะคะเผื่อใครที่มีหมู่คณะหรือกลุ่มเพื่อนเนี่ยค่ะที่อยากจะมาจัด แคมปิ้งส่วนตัวหรือว่าจัดงานอะไรก็ได้ที่ที่เป็นส่วนตัว ไม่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 ได้ต้องการที่จะไปร่วม กับผู้อื่นนะคะที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นส่วนตัวมากๆค่ะอันนี้ก็ทั้งรีสอร์ทก็มีแต่คณะเรานะคะพอพวกเราเข้ามาเนี่ยเจ้าของรีสอร์ทก็ มาต้อนรับแล้วก็หลังจากนั้นก็ปล่อยให้พวกเราเนี่ย ยึดรีสอร์ทได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็มีแต่พวกเราช่วยกันแล้วแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเจ้าของรีสอร์ทมาทำข้าวต้มอร่อยๆให้พวกเราทานอยู่นะคะค่ะอันนี้ก็ช่วยกันกางเต็นท์ค่ะ อ่าอันนี้แม่ครัวคนสวยน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลก็เป็นสายปิ้งย่างนะคะกำลังปิ้ง ไส้กรอกค่ะปิ้งฮอทดอกให้พวกเราทานค่ะบรรยากาศก็สบายๆอากาศสบายๆค่ะเพื่อนๆยิ่งตอนกลางคืนนี้ก็ อากาศเย็นใช้ได้เลยนะคะจากที่ไม่ใส่เสื้อกันหนาวก็ได้ไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ค่ะบรรยากาศกลางคืนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งจะ ตัดต่อให้ในอีกคลิปถัดไปนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของบรรยากาศการเตรียมงานบรรยากาศ การเตรียมอาหารค่ะ ที่เห็นเงาดำๆนั่นคือ ฝูงค้างคาว
แต่ตอนกลับมันไม่ได้กลับเป็นฝูงนี่นะ
ครับ ครับ มาเป็นสายแล้วพี่ นี่นะคะ ฝูงค้างคาว รีสอร์ทที่เราอยู่นี่ เห็นเลย อ่า เพื่อน เป็นดำๆ มาเป็นสายเลยค่ะ ที่เป็นสายๆยาวๆนี่เป็นเลื้อยๆคือฝูงค้างคาว
มันอยู่ใกล้มากเลยป้าโก้
ใช่
ไม่กินเหม็นทุกทีเลยอ่ะ
ใช่ไหม อย่าอย่าปากกว้างนะเดี๋ยวค้างคาวขี้ใส่ นั่นแล้ว
อ่ะนี่ แอะเหม็น
อุ้ยใกล้มากเลย นี่ใกล้มากเลยค่ะ
โอ้นี่ไงค้างคาวแบบ เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย นั่นนั่นมาอีกฝูงหนึ่งตรงนู้นโอ้นั่นไงมาอีกฝูง เป็น
เป็นสายยาวไปเลยค่ะ
มันมันเหมือนมันกำลังจะฆ่าเราอ่ะ ป้ากุ้งมันเหมือนมดบินได้เลยอ่ะ
ใช่
แล้วโบคิดว่ามันแต่ว่าโบคิดว่ามันเหมือนรถไฟบินได้อ่ะ อันนี้โบคิดว่า มันเหมือนรถไฟบินได้เลย นี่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  อุ้ยฝูงมาแล้ว
เป็นล้านเป็นร้อยล้านมาแล้วกุ้ง
เป็นพันล้านไหม
โอ้ยมันมาเรื่อยๆเลย
เฮ้ยนี่หลงฝูงหรือเปล่าล่ะ
อันนี้นก อันนี้นก
อือหือเราอยู่ตรงนี้นะยังได้ยินเสียงเลย อ่ะฮะ
มาอีกแล้วมาอีกแก๊งแล้ว
มากเลยอยาก
อู้เขา
ไม่เยอะไม่เยอะ
เห็นชาวบ้านบอกว่าบินระยะไกลมากเลยนะคะ
เออ
แต่ว่าเวลาเวลากลับ
บางคนที่อากุ้งงานนะบางคนก็บอกว่าหนุนไปทะเล
เฮ้ยพี่วิงค้างคาว
อันดามันอะไรก็ว่าไปมันบินไปได้ไกลขนาดนั้นเจ้
ปะกุ้ง
หนูเห็นหรือ
จ๋าลูก
ค้างคาวตัวสีแดง
เปล่าหนูดูดิ
จริงเปล่า
นู่น
ฮะ
นู่น
พูดจริงพูดเล่น
ได้นะมันเครื่องบิน
นี่ไงค้างคาวตัวสีแดง
<laughs>
เออ
ปะกุ้งเชื่อนะนี่
ค้างคาวตัวสีแดงเรืองแสงได้ด้วย
เหรอ เออปะกุ้งเชื่อเลย
หนูว่าสีเหลืองนะ
โอ้มันยังไม่หมดเลยนะกุ้งไม่ใช่เป็นพันล้านต่ำมากเลย ต่ำมากอันนี้ต้องถ่าย
สวัสดีสวัสดีไอ้ค้างคาวตอนเช้าบินไปอย่างนี้นะ
แฮม แฮมเตอร์
ออกก้ากับแฮมสเตอร์พอดี
ตัวเล็ก
ใช่ขึ้นเยอะเลย เฮ้ยเสียงปีก
แม่เจ้า
ตั้งชื่อนะ
อุ้ยต่ำมาก
โอ้ยตาลายว่ะ
มันพายุเลยอะตรงนู้นอะ เออพายุทอร์นาโด
เป็นสาย
มันไป รู้ไหมคะมันกินอะไร
ไม่เป็นไรอะ
กินแมลง มัน
เอาค้างคาวไม่กิน
ก้อนไข่ก้อนมันก้อนไข่ก้อนมันก้อนไข่ก้อนมันอย่างเงี้ย ฮัลโหล
มันมีหนูว่าหนูว่านะมันจะเกาะกลุ่มเป็นเบอร์เลยอะหนู
ในนี้มันมีค้างคาว infinity ตัวแล้วแหละ
เออ
ว่านะมันเกาะกลุ่มเป็นเบอร์มา bye bye เราเลยแหละ
ตอนที่หนูเข้าไปในถ้ำตรงนั้นน่ะคือ
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นมาก
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้ค้างคาว
หนูไปยืนนะเขาถ่ายรูปถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอ
เฮ้ยทำไมตัวนั้น มันใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เออตัวนั้นตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยอ่ะ
เออ พี่บิ๊กเดินตัวใหญ่กว่าเพื่อนอะ
อันนั้นนกอันนั้นนก
ถ่ายตรงนี้ด้วยนะ
โอ้ ดูดิดูดิ
เสียง มันรวมกับเสียง
ดู
ยังไม่หมด
หนูว่าเขาเก่งไหมเขามีกัน
ว่างูลอยฟ้านะ มาปาดูเต็นท์ตรงโน้นอันนั้นเป็นแก๊งหมดเลยดูเต็นท์
มายังมายัง
เปล่าเปลี่ยวมากเต็นท์นี้ หนูหนูหนูว่าหนูว่ามันเป็นงูลอยฟ้าไหม
ได้รับของขวัญนะคะได้รับของขวัญ ได้ ธรรมดาคือ คือมันไม่มีลาย เป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศการแจก ของขวัญ
เดี๋ยวให้ไปนอนนอนหน้าทางเข้าครับ จ่ายให้คนละร้อยนะครับ
สามร้อยต้องจ่ายสามร้อย
ใช่ครับใครว่างไปแต่งตัวเลยนะครับอีกสิบสามนาทีเราจะเฉลยบัดดี้บัดดอกแล้วนะครับ